สิบสอง โลหิตจสูตร ว่าด้วยพราหมณ์ชื่อโลหิตจะ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป เสด็จถึงหมู่บ้านสารวติกา สมัยนั้น โลหิตจพราหมณ์ผู้ครองหมู่บ้านสารวติกา ซึ่งมีประชากรและสัตว์เลี้ยงมากมาย มีพืชพันธุ์ธัญญาหาร และน้ำหญ้าบริบูรณ์ เป็นพระราชทรัพย์ที่พระเจ้าปเสนทิโกศลพระราชทานปูนบำเหน็จให้เป็นพรหมไทย สมัยนั้นโลหิตจพราหมณ์มีความคิดเห็นชั่วร้ายเกิดขึ้นว่า สมณะหรือพราหมณ์ในโลกนี้ จะพึงบรรลุกุศลธรรม เมื่อบรรลุแล้วไม่ควรสอนคนอื่น เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ เปรียบเหมือนบุคคล ผู้ตัดเครื่องจองจำเก่าออกแล้วสร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า เป็นความโลภอันชั่วร้าย เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ โลหิตจพราหมณ์ได้ฟังข่าวว่า พระสมณโคดมเป็นสักยบุตร เสด็จผนวดจากสักยะตระกูล เสด็จจาริกอยู่ในแคว้นโกศลพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป เสด็จถึงหมู่บ้านสารวติกาโดยลำดับ ท่านพระโคดมนั้นมีกิตติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้ พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ เพียบพร้อมด้วยวิชาและจารณะ เสด็จไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกผู้ที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระผู้มีพระภาค พระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ด้วยพระองค์เองแล้ว ทรงประกาศให้ผู้อื่นรู้ตาม ทรงแสดงธรรมมีความงามในเบื้องต้น มีความงามในท่ามกลาง มีความงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะและพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์ครบถ้วน การได้พบพระอรหันต์ทั้งหลายเช่นนี้ เป็นความดีอย่างแท้จริง ทีนั้นโลหิตจพราหมณ์เรียกช่างกาลบกชื่อโลสิกะมาสั่งว่า มานี่แน่ เพื่อนโรสิกะ ท่านจงไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดม และทูลถามพระโคดมถึงสุขภาพ ความมีโรคาพาธน้อย กระปรี้กระเปร่า มีพระพลานามัยสมบูรณ์ อยู่สำราญตามคำของเราว่า โลหิตจพราหมณ์ทูลถามท่านพระโคดมถึงสุขภาพ ความมีโรคาพาธน้อย กระปรี้กระเปร่า มีพระพลานามัยสมบูรณ์ อยู่สำราญ และท่านจงกราบทูลว่า ขอท่านพระโคดมพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ โปรดทรงรับภัตตาหารของโลหิตจพราหมณ์ในวันพรุ่งนี้เถิด โลสิกะกลบกรับคำแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ กราบแล้วนั่งณที่สมควร กราบทูลว่า โลหิตจพราหมณ์ทูลถามพระผู้มีพระภาคถึงสุขภาพ ความมีโรคาพาธน้อย กับปรีกับเปรา มีพระพลานามัยสมบูรณ์ อยู่สำราญและกราบทูลว่า ขอพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ โปรดทรงรับภัตตาหารของโลหิตจพราหมณ์ในวันพรุ่งนี้เถิด พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์ด้วยอาการดุษณี ที่นั้น โรสิกะกลบก ทราบอาการที่พระผู้มีพระภาคทรงรับนิมนต์แล้ว จึงลุกจากที่นั่ง กราบพระผู้มีพระภาคทำประทักษิณแล้ว เข้าไปหาโลหิตจพราหมณ์แล้วบอกว่า ข้าพเจ้าได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคตามคำของท่านว่า โลหิตจพราหมณ์ทูลถามพระผู้มีพระภาค ในวันพรุ่งนี้เถิด และพระผู้มีพระภาคนั้น ก็ทรงรับนิมนต์แล้ว ครั้นล่วงราตรีนั้น โลหิตจพราหมณ์ได้จัดของขบฉันอย่างดีไว้ในนิเวศของตน เรียบร้อยแล้วเรียกโลสิกะกระบกมาสั่งว่า มานี่แน่ เพื่อนโรสิกะ ท่านจงไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมแล้วกราบทูลภัตตการว่า ท่านพระโคดม ได้เวลาแล้วภัตตาหารเสร็จแล้ว โลสิกะกระบก รับคำของโลหิตจพราหมณ์แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ กราบแล้วยืนอยู่ณที่สมควร กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ได้เวลาแล้วภัตตาหารเสร็จแล้ว ตอนเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสก ถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปยังหมู่บ้าน สารวติกาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ โลสิกะกลบกตามเสด็จไปเบื้องพระปฤษฎางค์ กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โลหิตจพราหมณ์มีความคิดเห็นชั่วร้ายเกิดขึ้นว่า สมณะหรือพราหมณ์ในโลกนี้ จะพึงบรรลุ กุศลธรรม เมื่อบรรลุแล้วไม่ควรสอนคนอื่น เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใด จะช่วยผู้สอนได้ เปรียบเหมือนบุคคลผู้ตัดเครื่องจองจำเก่าออกแล้ว สร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า เป็นความโลภอันชั่วร้าย เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใด จะช่วยผู้สอนได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาสเถิด ขอพระผู้มีพระภาคโปรดปลดเปลื้องโลหิตจพราหมณ์ออกจากความคิดเห็นอันชั่วร้ายนั้นด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า โรสิกะ นั่นเป็นหน้าที่ของเรา ทีนั้นแลพระผู้มีพระภาคเสด็จเข้าไปยังนิเวศของโลหิตจพราหมณ์ และประทับนั่งบนอาสนะที่ปูไว้ โลหิตจพราหมณ์ประเคนของขบฉันอย่างดีแด่ภิกษุสงฆ์ ที่มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานด้วยตนเองจนอิ่มหนำ ความขวนขวายของโลหิตจพราหมณ์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเสวยเสร็จทรงวางพระหัตถ์ โลหิตจพราหมณ์จึงนั่งณที่สมควรที่ใดที่หนึ่งซึ่งต่ำกว่า พระผู้มีพระภาคตรัสถามโลหิตจพราหมณ์ว่า โลหิตจะ ทราบว่าท่านมีความคิดเห็นชั่วร้ายเกิดขึ้นว่า สมณะหรือพราหมณ์ในโลกนี้ จะพึงบรรลุกุศลธรรม เมื่อบรรลุแล้วไม่ควรสอนคนอื่น เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ เปรียบเหมือนบุคคลที่ตัดเครื่องจองจำเก่าออกแล้ว สร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเป็นความโลภอันชั่วร้าย เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใด จะช่วยผู้สอนได้ ดังนี้เป็นความจริงหรือ เขาทูลตอบว่าจริงอย่างนั้นท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า โลหิตจะ ท่านเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร ท่านปกครองหมู่บ้านสารวติกามิใช่หรือ เขาทูลตอบว่าเป็นอย่างนั้น ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า โลหิตจะ ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ว่า โลหิตจพราหมณ์ปกครองหมู่บ้านสารวติกา ก็ควรได้รับผลประโยชน์ที่เกิดในหมู่บ้านสารวติกาแต่เพียงผู้เดียว ไม่ควรแบ่งให้ผู้อื่น ผู้ที่กล่าวอย่างนี้จะชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่คนที่อาศัยท่านเลี้ยงชีพ ใช่หรือไม่ เขาทูลตอบว่า ชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้ ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า เมื่อทำความเดือดร้อนให้จะชื่อว่าหวังประโยชน์หรือไม่หวังประโยชน์ต่อคนเหล่านั้น เขาทูลตอบว่า ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า ผู้ไม่หวังประโยชน์ จะชื่อว่ามีเมตตาจิตหรือว่าคิดเป็นศัตรูกับคนเหล่านั้นเล่า เขาทูลตอบว่า ชื่อว่าคิดเป็นศัตรูท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า เมื่อคิดเป็นศัตรู จะชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิเล่า เขาทูลตอบว่า ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เรากล่าวว่ามีคติอย่างหนึ่งในสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า โลหิตจะ ท่านเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงปกครองแคว้นกาสีกับแคว้นโกศลมิใช่หรือ เขาทูลตอบว่าเป็นอย่างนั้นท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่าโลหิตจะ ผู้ที่กล่าวว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงปกครองแคว้นกาสีกับแคว้นโกศล พระองค์ก็ควรได้รับผลประโยชน์ที่เกิดในแคว้นทั้งสองแต่เพียงลำพัง ไม่ควรพระราชทานให้แก่ผู้อื่น ผู้ที่กล่าวอย่างนี้จะชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่ท่าน และคนอื่นซึ่งอาศัยพระบรมโพธิสมภารของพระองค์เลี้ยงชีพใช่หรือไม่ เขาทูลตอบว่าชื่อว่าทำด้วยความเดือดร้อนให้ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า เมื่อทำความเดือดร้อนให้จะชื่อว่าหวังประโยชน์หรือไม่หวังประโยชน์ต่อคนเหล่านั้น เขาทูลตอบว่าชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า ผู้ไม่หวังประโยชน์ จะชื่อว่ามีเมตตาจิตหรือชื่อว่าคิดเป็นศัตรูกับคนเหล่านั้นเล่า เขาทูลตอบว่า ชื่อว่าคิดเป็นศัตรูท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปว่า เมื่อคิดเป็นศัตรูจะชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิเล่า เขาทูลตอบว่า ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสว่าผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ เรากล่าวว่ามีคติ อย่างหนึ่งในสองอย่างคือ นรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน โลหิตจะ ที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่าผู้ที่กล่าวว่าโลหิตจพราหมณ์ปกครองหมู่บ้านสารวติกา ก็ควรได้รับประโยชน์ที่เกิดในหมู่บ้านสารวติกาแต่เพียงผู้เดียว ไม่ควรแบ่งให้ผู้อื่น ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่คนที่อาศัยท่านเลี้ยงชีพ เมื่อทำความเดือดร้อนให้ก็ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ ผู้ไม่หวังประโยชน์ก็ชื่อว่าคิดเป็นศัตรู เมื่อคิดเป็นศัตรูก็ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ข้ออุปมานี้ก็เช่นกัน ผู้ที่กล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ในโลกนี้ จะพึงบรรลุกุศลธรรม เมื่อบรรลุแล้วไม่ควรสอนผู้อื่น เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใด จะช่วยผู้สอนได้ เปรียบเหมือนบุคคลที่ตัดเครื่องจองจำเก่าออกแล้ว สร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่าเป็นความโลภอันชั่วร้าย เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใด จะช่วยผู้สอนได้ ผู้ที่กล่าวและบรรลุคุณวิเศษ คือทำให้แจ้งโสดาปัตติผลบ้าง ทำให้แจ้งสกทาคามิผลบ้าง ทำให้แจ้งอนาคามิผลบ้าง ทำให้แจ้งอรหัตผลบ้าง และชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่เหล่ากุลบุตร ผู้อบรมคุณธรรมให้แก่กล้า เพื่อบังเกิดในภพอันเป็นทิพย์ยิ่งขึ้นไป เมื่อทำความเดือดร้อนให้ก็ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ ผู้ไม่หวังประโยชน์ก็ชื่อว่าคิดเป็นศัตรู เมื่อคิดเป็นศัตรูก็ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเรากล่าวว่ามีคติอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน โลหิตจะ คนที่กล่าวว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงปกครองแคว้นกาสีกับแคว้นโกศล พระองค์ก็ควรได้รับผลประโยชน์ที่เกิดในแคว้นทั้งสองแต่เพียงลำพัง ไม่ควรพระราชทานให้แก่ผู้อื่น ผู้ที่กล่าวอย่างนี้ชื่อว่า ทำความเดือดร้อนให้แก่ท่าน และแก่คนอื่นซึ่งอาศัยพระบรมโพธิสมภารของพระองค์เลี้ยงชีพ เมื่อทำความเดือดร้อนให้ ก็ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ ผู้ไม่หวังประโยชน์ก็ชื่อว่าคิดเป็นศัตรู เมื่อคิดเป็นศัตรูก็ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ข้ออุปมานี้ก็เช่นกัน ผู้ที่กล่าวว่าสมณะหรือพราหมณ์ในโลกนี้ จะพึงบรรลุกุศลธรรม เมื่อบรรลุแล้วไม่ควรสอนคนอื่น เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ เปรียบเหมือนบุคคลผู้ตัดเครื่องจองจำเก่าออกแล้ว สร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า เป็นความโลภอันชั่วร้าย เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใด จะช่วยผู้สอนได้ ผู้กล่าวอย่างนี้ชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่เหล่ากุลบุตร ผู้อาศัยธรรมวินัย ที่เราแสดงแล้ว บรรลุคุณวิเศษ คือทำให้แจ้งโสดาปัตติผลบ้าง ทำให้แจ้งสกทาคามิผลบ้าง ทำให้แจ้งอนาคามิผลบ้าง ทำให้แจ้งอรหัตผลบ้าง และชื่อว่าทำความเดือดร้อนให้แก่เหล่ากุลบุตร ผู้อบรมคุณธรรมให้แก่กล้า เพื่อบังเกิดในภพอันเป็นทิพย์ยิ่งขึ้นไป เมื่อทำความเดือดร้อนให้ ก็ชื่อว่าไม่หวังประโยชน์ ผู้ไม่หวังประโยชน์ก็ชื่อว่าคิดเป็นศัตรู เมื่อคิดเป็นศัตรูก็ชื่อว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิเรากล่าวว่า มีคติอย่างหนึ่งในสองอย่าง คือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน ศาสดาที่สมควรถูกทักท้วงสามประเภท โลหิตจะ ศาสดาสามประเภทต่อไปนี้ สมควรถูกทักท้วงทั้งการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาเห็นปานนั้นก็จัดว่าจริง แท้เป็นธรรมไม่มีโทษ ศาสดาสามประเภทเป็นเช่นไร คือหนึ่ง โลหิตจะ ศาสดาบางคนในโลกนี้ออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิต ยังไม่บรรลุจุดหมายแห่งความเป็นสมณะ ทั้งที่ยังไม่ได้บรรลุจุดหมายแห่งความเป็นสมณะ แต่กลับแสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน สาวกของเขาจึงไม่ตั้งใจฟัง ไม่ตั้งใจเพื่อจะรู้ และหลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เขาสมควรถูกทักท้วงว่า ท่านออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิต ยังไม่บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ ทั้งที่ยังไม่ได้บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ แต่กลับแสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน สาวกของท่านจึงไม่ตั้งใจฟัง ไม่ตั้งใจเพื่อจะรู้ และหลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เปรียบเหมือนบุรุษที่ประชิดตัวสตรีผู้กำลังถอยหนี หรือเปรียบเหมือนบุรุษสวมกอดสตรีที่หันหลังให้ ข้ออุปมานี้ก็เช่นกัน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า เป็นความโลภอันชั่วร้าย เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใด จะช่วยผู้สอนได้ นี่คือศาสดาประเภทที่หนึ่ง ซึ่งสมควรถูกทักท้วง ทั้งการทักท้วงของผู้ทักท้วง ศาสดาประเภทนี้จัดว่า จริงแท้ เป็นธรรม ไม่มีโทษ ยังมีอีกโลหิตจะ ศาสดาบางคนในโลกนี้ ออกจากเรือนไปบวช เป็นบรรพชิตยังไม่บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ ทั้งที่ยังไม่บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ แต่กลับแสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์ และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน สาวกของเขาก็ตั้งใจฟัง ตั้งใจเพื่อจะรู้ และไม่หลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เขาสมควรถูกทักท้วงว่า ท่านออกจากเรือนไป บวชเป็นบรรพชิต ยังไม่บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ ทั้งที่ยังไม่ได้บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ แต่กลับแสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์ และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน สาวกของท่านก็ตั้งใจฟัง ตั้งใจเพื่อจะรู้ และไม่หลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เปรียบเหมือนคนผู้ละเลย นาของตน เข้าใจนาของผู้อื่นว่าเป็น ที่อันตนควรบำรุง ข้ออุปมานี้ก็เช่นเดียวกัน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า เป็นความโลภอันชั่วร้าย เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใดจะช่วยผู้สอนได้ นี่คือศาสดาประเภทที่สอง ซึ่งสมควรถูกทักท้วง ทั้งการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาประเภทนี้ ก็จัดว่าจริงแท้ เป็นธรรม ไม่มีโทษ ยังมีอีกโลหิตจะ ศาสดาบางคนในโลกนี้ออกจากเรือนไปบวช เป็นบรรพชิตได้บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ ครั้นบรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะแล้ว ก็แสดงธรรมสอนสาวกว่า เรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน แต่สาวกของเขากลับไม่ตั้งใจฟัง ไม่ตั้งใจเพื่อจะรู้ และยังหลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เขาสมควรถูกทักท้วงว่า ท่านออกจากเรือนไปบวชเป็นบรรพชิต ได้บรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะ ครั้นบรรลุจุดมุ่งหมายแห่งความเป็นสมณะแล้ว ก็แสดงธรรมสอน สาวกว่า เรื่องนี้มีเพื่อประโยชน์และเพื่อความสุขแก่พวกท่าน แต่สาวกของท่านกลับไม่ตั้งใจฟัง ไม่ตั้งใจเพื่อจะรู้ และยังหลีกเลี่ยงที่จะประพฤติตามคำสั่งสอน เปรียบเหมือนบุคคลที่ตัดเครื่องจองจำเก่าออกแล้ว สร้างเครื่องจองจำใหม่ขึ้นมาแทน เราเรียกข้อเปรียบเทียบอย่างนี้ว่า เป็นความโลภอันชั่วร้าย เพราะไม่มีผู้รับคำสอนใด จะช่วยผู้สอนได้ นี่คือศาสดาประเภทที่สาม ซึ่งสมควรถูกทักท้วง ทั้งการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาประเภทนี้ก็จัดว่าจริง แต่เป็นธรรมไม่มีโทษ โลหิตจะ ศาสดาสามประเภทเหล่านี้แล สมควรถูกทักท้วง ทั้งการทักท้วงของผู้ทักท้วงศาสดาเห็นปานนี้ก็จัดว่าจริง แท้เป็นธรรมไม่มีโทษ โลหิตจพราหมณ์ประกาศตนเป็นอุบาสก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้ โลหิตจพราหมณ์ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระโคดม ข้าพระองค์กำลังจะตกเหวคือนรก แต่ท่านพระโคดมช่วยฉุดให้กลับขึ้นมายืนอยู่บนที่มั่น เปรียบเหมือนคนผู้หนึ่งคว้าผมของอีกคนหนึ่งซึ่งกำลังจะตกเหว และฉุดให้กลับคืนมายืนอยู่บนที่มั่น ข้าแต่ท่านพระโคดม ภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ข้าแต่ท่านพระโคดม ภาษิตของท่านพระโคดมชัดเจนไพเราะยิ่งนัก ท่านพระโคดมทรงประกาศธรรมแจ่มแจ้งโดยประการต่างๆ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือตามประทีปในที่มืดโดยตั้งใจว่า คนมีตาดีจะเห็นรูปได้ ข้าพระองค์นี้ขอถึงท่านพระโคดม พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอท่านพระโคดมจงทรงจำข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสกพูดถึงสรณะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนตลอดชีวิต